สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีก็เผยภาพดวงจันทร์เต็มดวงเหนือพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในคืนดวงจันทร์เต็มดวงค่ะที่โคจรเข้าใกล้กับโลกที่สุดในรอบ หกสิบแปด ปีเพื่อน้อมแสดงความอาลัยพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ดร.สรัน โปสยจินดารองผู้อำนวยการสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติหรือสดร.เปิดเผยว่าในคืนวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ดวงจันทร์เต็มดวงปรากฏในตำแหน่งใกล้โลกมากที่สุดในรอบปีนี้ที่ระยะห่างประมาณ สามแสนห้าหมื่นหกพันห้าร้อยสิบเอ็ด กิโลเมตร ซึ่งเรียกกันว่าซูเปอร์ฟูลมูนและยังเป็นการโคจรใกล้โลกที่สุดในรอบ หกสิบแปด ปี โดยสดร.ได้ตั้งใจเก็บภาพดวงจันทร์เต็มดวงในค่ำคืนประวัติศาสตร์นี้เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณและแสดงความอาลัยต่อการสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่ทรงมีความสนพระราชหฤทัยด้านดาราศาสตร์มาตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ และเรายังได้วางแผนการเก็บภาพดวงจันทร์ในสถานที่ต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งภาพดวงจันทร์เต็มดวงใกล้โลกเหนือพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทซึ่งเป็นที่ประดิษฐานพระบรมศพในช่วงดวงจันทร์ขึ้นจากขอบฟ้าท้องฟ้าเปิดสามารถบันทึกภาพดวงจันทร์เต็มดวงใกล้โลกได้อย่างชัดเจนทั้งนี้ทางสดร.ได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่งจากกองทัพเรือในการให้ความอนุเคราะห์สถานที่บันทึกภาพประวัติศาสตร์ดังกล่าว ส่วนอีกสามภาพที่สดร.ได้มีการเผยแพร่ออกมานั้นเป็นภาพดวงจันทร์เต็มดวงใกล้โลกในมุมมองภาพลวงตาเมื่อมีวัตถุเปรียบเทียบจะทำให้คนมองเห็นดวงจันทร์เต็มดวงมีขนาดใหญ่กว่าดวงจันทร์ที่อยู่บริเวณกลางฟ้าที่ไม่มีวัตถุใดๆอยู่ใกล้เคียง ซึ่งทั้งสามภาพก็เป็นภาพบุคคลชูเลขเก้าสื่อแทนความจงรักภักดีของพสกนิกรชาวไทยที่มีต่อพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช